ครับกราบสวัสดีครับเพื่อนๆ ชาวรวมมิตรฟาร์มทุกท่านนะครับ วันนี้รวมมิตรฟาร์มก็ จะพาท่านผู้ชมมาชม ต้นไม้ชนิดหนึ่งนะฮะ ที่ชื่อเป็นมงคลมากเลยนะครับ
ครับ เพื่อนๆ วันนี้รวมมิตรฟาร์มก็มีความภูมิใจจะนำเสนอต้นไม้นะฮะ ที่ชื่อว่า แป๊บนึงนะครับ พอดี อยู่ดีๆก็นึกภาพนึกชื่อไม่ออก กุมารทองเรียกทรัพย์นะครับชื่อเขา กุมารทองเรียกทรัพย์นะครับ ชื่อของพันธุ์ ต้นไม้ชนิดนี้นะฮะ เป็นลักษณะใบเลื้อย ไม้เลื้อย กุมารทองเรียกทรัพย์เป็นลักษณะไม้เลื้อยนะฮะ ซึ่ง ชื่อนี่ก็ สุดยอดเลยนะฮะเอาแต่ชื่อก่อนนะ กุมารทองเรียกทรัพย์ ฟังแล้วเป็นไม้มงคลน่ะ กุมารทองเรียกทรัพย์ เราต้องพูดชื่อเขาบ่อยๆให้มันจำได้แม่นๆ กุมารทองเรียกทรัพย์นะครับชื่อนี้ เห็นไหมครับ สวยงามนะครับนี่แดดออกก็เริ่มเหลืองแล้วนะครับ ออกเป็นสีทองทองแล้วนะฮะ ถ้าแดดออกจะทองอีกนะจริงๆแล้วใบเหลืองมากนะในกล้องดูไม่ค่อยเหลืองนะตำแหน่งนี้ แต่พอมาใกล้ๆไม่เหลือง พออยู่ใกล้ทำไมเหลืองนี่เหลืองแล้ว กุมารทองเรียกทรัพย์นะครับท่านผู้ชม เรามาพูดถึงการลักษณะวิธีการปลูกก่อนนะ กุมารทองเรียกทรัพย์เนี่ยเป็นไม้คล้ายๆไม้เลื้อยนะฮะ เป็นไม้เลื้อยแล้วก็ เป็นไม้เลื้อย แล้วก็ รากเขาอะ จะยืดยาวๆ คล้ายๆมอนเตล่านะฮะ แต่ว่าตัวนี้มันเด่นอยู่ที่ใบนะฮะ มีความเด่นอยู่ที่ใบ ใบสวยงาม ชูช่อ ชูก้านใบดีนะฮะ คือคนที่ปลูก กุมารทองเรียกทรัพย์ โทษทีนะครับ พอดี <laughs> มีภารกิจนิดหน่อยเอาต่อนะฮะ กุมารทองเรียกทรัพย์นะครับ คือ ไอ้ที่หักนี้ พอดีตอนซื้อมาแล้ว มัน โดนลมตีนะฮะเลยหักนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย นี่นะครับ เป็นลมตีนะฮะตอนขนมาแล้วคนขายเขาห่อไม่ดีนะฮะ ชื่อว่ากุมารทองเรียกทรัพย์ รากนี่หากินเก่งมากนะครับต้นนี้ สามารถเกาะ ไปกับต้นไม้ต้นใหญ่ได้นะครับ
ครับต้นกุมารทองเรียกทรัพย์นี้ก็ วิธีการปลูกก็ไม่ยุ่งยากนะครับ มะพร้าวสับ2ส่วนนะฮะ ขุยมะพร้าว1ส่วน ปุ๋ย1ส่วนนะครับ แล้วก็ ดินครึ่งส่วนนะฮะทำไมถึงว่าต้องปลูกอย่างนี้นะฮะ เพราะว่าของเขาเนี่ย คือเขาต้องการความโปร่งนะฮะ แล้วก็ชอนชัยได้ดี เนี่ยฮะใบเขาอาจจะเป็นมันๆนะฮะ ยืดหยุ่น ผิวมันนะครับยืดหยุ่นเนี่ยนะฮะยืดหยุ่นมาก ถ้าอยู่กลางแดดแจ้งๆเนี่ยจะออกแสงดีจังเลยนะครับต้นนี้ อันนี้เขาแทงยอดมาใหม่นะยังม้วนอยู่เลยนะ ถ้าเขาแทงสุดมาเมื่อไหร่ใบเขาก็จะบานออกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ แรกๆก็จะเป็นสีทองอร่ามอย่างนี้เลยนะฮะเนี่ยสีทองอร่าม ต่อไปเราก็จะมาดูดินกันนะฮะ ต้นนี้ปลูกได้ประมาณสักครึ่งเดือนนะครับ ปลูกได้ครึ่งเดือน2 อาทิตย์ เครื่องรากกำลังเดินนะฮะ รดน้ำหมัก นี่ครับรากแดงๆเนี่ยแทงขึ้นบนนะฮะเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยฮะ พวกนี้เขาชอบรากลอยนะฮะ รากคือรากแท้ๆรากเขาเรียกรากอะไร ราก คล้ายๆรากแก้วอ่ะเขาจะขึ้นอยู่บนผิวดินนะฮะแต่เขาจะแทงใบแทงรากฝอยลงดินนะฮะ ที่สำคัญเวลาปลูกนะฮะต้องเอาใบเก่าที่เราตัดทิ้งนะฮะก้านมันนะเอาออกให้หมดนะครับไม่งั้นมันจะขึ้นรานะครับ นี่ครับอันนี้เป็นร่องรอยจากการขนย้ายนะครับไม่ใช่ว่าเป็นร่องรอยจากราดำนะครับไม่ใช่นะครับ พอสังเกตดูแล้วตอนแรกนึกว่าเป็นราดำไม่ใช่นะมันเป็นแผล แล้วมันก็เป็น สะเก็ด ครับเนี่ย ถ้าเจอแดดเขาจะออกแสงสีทองนี่ทองอาราม นะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะปลูกต้นนี้นะฮะกุมารทองเรียกทรัพย์ บอกได้เลยนะครับ1ที่ คลอง15นะครับ2ตลาดนัดจตุจักรนะครับ แล้วก็3ราบ11นะครับ แล้วก็4ที่วัดพระเงินนะครับหาซื้อกันได้นะฮะ เพราะว่าผมเองก็ ต้นไม้ใหม่ที่กระถางใหม่ที่นะฮะ เบ็ดเสร็จแล้วก็กระถางกับต้นไม้นี่ก็น่าจะพันกว่าบาทนะฮะ ต้นประเภทพวกนี้นะครับชอบดินโปร่งนะครับท่านผู้ชม อย่าไปใส่ดินเยอะนะครับ เขาชอบปุ๋ย น้ำปุ๋ยหมักอะ น้ำปุ๋ยหมักเขาชอบมากต้นนี้ ยิ่งพวกน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงพวกนี้ชอบมากเลยนะครับ ผมรดไปรอบหนึ่งแล้วนะครับเนี่ย มาได้2 อาทิตย์อาทิตย์แรกผมไม่กล้ารด ผมรดไปเมื่อตอน อาทิตย์ที่แล้วนะฮะ เห็นไหมครับยอดเขาเหลืองเหลืองสวยเหลืองสมชื่อนะฮะกุมารทองเรียกทรัพย์ หรือว่ามูนไลท์ นะครับสวยงามตามท้องเรื่อง ท่านใดที่ อยากจะปลูกอยากจะหาปลูกนะฮะ ไว้ ตกแต่งตรงระเบียงตรง หน้าบ้านในสวนนะฮะ ไม่จำเป็นต้องต้นใหญ่ขนาดนี้ก็ได้นะครับเอาต้นเล็กๆมาก็พอ ราคามันจะได้ถูกลงหน่อย แล้วก็ เมื่อกี้จะพูดอะไรลืมละ ส่วนปัญหาโรคของเขาไม่ค่อยมีนะครับต้นนี้ ไม่ค่อยมีนะครับชอบแสงแดดแดดนำไรอยู่ได้หมดนะครับ ไม่ค่อยมี ไม้นี้เป็นชื่อไม้มงคลนะครับกุมารทองเรียกทรัพย์ ท่านใดสนใจจะหาปลูกก็หาซื้อได้นะครับตามตลาด ทั่วไปก็น่าจะมีนะฮะ อย่าไปสนใจมากเลยครับพวก ต้นไม้ที่ชื่อเป็นมงคลครับผมว่านะ เพราะผมเองก็ปลูกมาเยอะแต่ ก็ไม่ได้ บางทีก็ไม่ได้มีจริงอย่างที่เราปลูกนะฮะ ชื่อ ก็อย่างว่าแหละชื่อนั้นสำคัญชะไหน สุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่ชมทาง YouTube รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้นะฮะ ซึ่งเราเองก็มีความภูมิใจที่ได้นำเสนอต้นไม้ประเภทต่างๆนะครับ เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบไม้แบบต้นเล็กๆน่ารักน่ารัก ก็หาปลูกกันได้นะครับอันนี้ไม่จำเป็นต้องซื้อต้นใหญ่นะครับ แนะนำเลยไม่จำเป็นต้องซื้อต้นใหญ่นะครับ ครับผมสุดท้ายนี้ก็รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับ แล้วก็ หวังว่าท่านจะได้รับชมจะชมรายการของเราต่อไปนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ